อาจจะเป็นเพราะฉันเอง ที่ไม่เคยก้าวเดินพร้อมเธอ ปล่อยมือให้เธอนั้นต้องอ้างว้าง อาจจะเป็นเพราะเส้นทาง ที่ยิ่งเดินก็เหมือนยิ่งห่าง ที่จะทำให้เราแยกทางห่างไกล อย่ากังวล ถ้าวันนี้เธอต้องไปกับเขา อยากให้เราจบ ยังเข้าใจ ไม่ผิดหรอกที่เธอ จะทิ้งฉันไปมีเขาไม่ผิดหรอกที่เราไป กัน ไม่ได้ ความเจ็บในวันนี้ จะขอรับมันเก็บไว้ก่อนเธอจะทิ้งฉันไป ให้รู้ที่เธอทำไป ที่จะทิ้งฉันไปมีใครไม่ผิดหรอกเธอ อาจจะเป็นเพราะเวลา ที่ไม่เคยก้าวเดินย้อนคืน ให้ฉันแก้ไขที่เคยผิดพลั้ง อย่ากังวล ถ้าวันนี้เธอต้องไปกับเขา อยากให้เราจบอย่างเข้าใจ ไม่ผิดหรอกที่เธอ จะทิ้งฉันไปมีเขาไม่ผิดหรอกที่เราไป กัน ไม่ได้ ความเจ็บในวันนี้ จะขอรับมันเก็บไว้ก่อนเธอจะทิ้งฉันไป ให้รู้ที่เธอทำไป ที่จะทิ้งฉันไปมีใคร อย่าเสียใจอย่าร้องไห้ในวันนี้น้ำตาไม่ช่วยอะไรให้เข้าใจที่จะบอกเธอครั้งสุดท้าย ไม่ผิดหรอกที่เธอ จะทิ้งฉันไปมีเขาไม่ผิดหรอกที่เราไป กัน ไม่ได้ ความเจ็บในวันนี้ จะขอรับมันเก็บไว้ก่อนเธอจะทิ้งฉันไป ให้รู้ที่เธอทำไป ที่จะทิ้งฉันไปมีใครไม่ผิดหรอกเธอ โปรดรู้ที่เธอทำไป ที่จะทิ้งฉันไปมีใครไม่ผิดหรอกเธอ
ว้า
โอ้สวัสดีครับ
วสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ
APOP ต้อนรับนะฮะ Seven Day Crazy นะกับซิงเกิลใหม่ที่มาฝากเราในวันนี้ไม่ผิดหรอกเธอนะฮะ
ค่ะ ใช่แล้ว
ครับผม
ค่ะเป็นเห็นว่าปล่อยมาสองสัปดาห์ยอดวิวสูงมาก
ซิงเกิลนี้ก็ ยอดวิวตอนนี้นี่หลักที่เท่าไหร่กี่ล้านแล้วฮะตอนนี้
สองล้านสี่แสนนะประมาณ
นี่นะฮ
โอ้โห
ประมาณนี้
ไวมากนะคะอ่า
ะเออแล้วก็ยังคงขึ้นเรื่อยๆด้วย
ครับผมฮะ
นะเพราะเพิ่งปล่อยได้สองสัปดาห์ที่พี่แยมบอกไปนะฮะ
ค่ะ
ครับผม
ซิงเกิลนี้เป็นซิงเกิลที่ ห้า แล้วสำหรับ Seven Day Crazy ใช่ไหมพี่โบ๊ท
ใช่ครับผมใช่ครับใช่ครับ
ค่ะ
เป็นยังไงบ้างฮะ
อ่า
เป็นเขาเรียกว่าบ่มเพลงนี้มานานไหม
เออ
เกลากันอยู่นานไหมฮะเพลงนี้
ก็ใช้เวลาพอสมควรอยู่เหมือนกันครับผมก็เอ่อจริงๆเราเราอยู่กับเพลงนี้มาเกือบเกือบปีแล้วแต่ว่าเรามาเร่งเข้าห้องอัดจริงๆก็ตอนสามเดือนหลังที่เราแบบว่า
ครับ เฮ้ย เออ อืม
อ่า
อ่าไม่ได้รับงานคอนเสิร์ตเท่าไหร่ละอ่าเราก็เลยมาเร่งทำครับผม
อ่าฮะ
ทำไมทำไมถึงเป็นแบบเพลงนี้
อืม
มีใครในนี้อกหักหรือเปล่า หรือว่าใคร
เออแรงบันดาลใจมาจากใครมาฮะ
โดนเทหรือว่ายังไงไหม
อ่าทำไมถึงเป็นเพลงนี้คือมันมี
มีไหมฮะ
ค่ะ
มีมีที่มาที่ไปอยู่เหมือนกัน
อ่า
ครับ
คือว่า
อ่า
<coughs> ก่อนก่อนหน้านี้คือเราเคยประสบความสำเร็จกับซิงเกิลแรก
ค่ะ
ชื่อเพลงว่าแค่ได้รักเธอฮะ
แค่ได้รักเธอ
อ่า
อ่ะฮะ
ยอดวิวหนึ่งร้อยกว่าล้านวิวนะฮะตอนนี้
ครับครับผม
ตอนนี้
แอบดูไป
ใช่ครับ
อ่า
เมื่อกี้นี้นะฮะ
อ่ะฮะ
real time เลยนะ
ปล่อยมาได้ก็ประมาณสี่ปี
เออ
ใช่ครับแต่ว่าพอเสร็จหลังจากนั้นเราก็มีซิงเกิลออกมาอีกตอนนั้นเราก็ได้ไปอยู่ค่ายใหญ่
นะ ครับ อือหือ
อยู่กับทำกับแกรมมี่ฮะแต่ว่าคืออ่าพอเราไปอยู่กับแกรมมี่เนี่ยคือ
ครับผม อ่าฮะ
อ่าภาษาการร้องเรื่อง
ครับ
ค่ะ
อืม
ดนตรีอะไรเราก็เปลี่ยนไป
ต้องปรับใช่ไหม
ใช่ครับเปลี่ยนไปแต่ว่าทีนี้พอปล่อยเสร็จปุ๊บ
อ่า
ครับ
มัน ก็มันไม่ค่อยประสบความสำเร็จเท่าไหร่คือ
อ่าฮะ
มันไม่เหมือนเพลงเพลงแรกซิงเกิลแรกที่เราทำกัน
อ่าฮะ
อ่าฮะ
อืม
พอเสร็จจนมาซิงเกิลเนี้ย
ครับ
เราก็เลยคิดว่า หาวิธีไหนที่เราให้ให้แฟนเพลงเรากลับมา
เออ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 
ก็คือให้บอกความเป็นเรามากที่สุดอ่ะ
แล้ว ใช่ครับผมใช่ครับ แล้วตอนนั้นที่อ่าผมเองได้คุยกับทางพี่ต่อแสนคมสมคิด
ครับผม
อ่าเขาแนะนำผมว่า เออ เคยสำเร็จจากอะไรมา
อ่าฮะ
ลองกลับไปทำแบบนั้นดู
กลับไปที่จุดเริ่มต้น
อ่า
ใช่ใช่ครับผมก็เลย
เนอะ
เออ
ก็เลยมาเป็นเลือกเป็นเพลงนี้เพราะว่าอ่าด้วย
ครับผม
character การร้องด้วย
อือหือ
ทำนองอย่างเงี้ยมันมันใกล้เคียงกับ
ครับผม อาจจะเข้าแบบ
ไปใช่ครับมัน
แล้วก็แฟนๆ Seven Day Crazy เนี่ยก็ยังคงคิดถึง
อ่า
ใช่ครับผม
อ่า
ซิงเกิลเอ่อแค่ได้รักเธอก็เลยนำมาซึ่งแนวเพลงที่อาจจะใกล้เคียงกัน
อ่าฮะ ใช่ครับผม ใกล้เคียงใช่
เออ
กับไม่เป็นไรหรอกเธอ
ครับผม อ่าฮะไม่ผิดไม่ผิดหรอกเธออ่าใช่
ไม่เอาไม่ไม่ผิดหรอกเธอขอไปไม่ผิดหรอกเธอ
เออเออ
ครับผม ก็เลย
เออ
ก็คือว่าเหมือนได้อารมณ์ของ
ก็เลยปล่อยเป็นเพลงนี้
Seven Day Crazy แบบ
กลับมาอีก
ครับ
ชัดเจน
ครั้งหนึ่ง
อ่าฮะ
เต็มๆอ่ะ
ในรอบสี่ปีนะฮะ
ใช่ ใช่ครับใช่ครับ
เออแล้วว่าในช่วงหนึ่งปีที่ห่างหายกันไปก็คือทำเพลงนี้แล้วก็เห็นว่าไปทัวร์คอนเสิร์ตด้วย
เออ อืม
ใช่ครับใช่ครับผม
นะคะเป็นยังไงบ้างไปที่ไหนมาบ้าง
อ่าฮะ
เราก็ไปมาเกือบจะทั่วประเทศแล้วไป
ครับผม
ค่ะ
หลายที่ไปหลายที่อะคือ
แฟนๆก็ให้การต้อนรับ
ใช่ครับ
เหมือนเดิมยังจำกันได้เพราะว่ามีคนแบบ
ก็
request เพลง
เวลาเราไปเล่นเราไปเล่นคอนเสิร์ตเขาก็ยังร้องเพลงของเราได้อยู่ครับผมก็
อ่าฮะ
อ่า
ระหว่างที่เราตั้งแต่ปล่อยซิงเกิลแรกออกมา
ครับ
เราก็มีงานทัวร์มาตลอดมี
อือฮึ
ค่ะ
อยู่ทุก ๆเดือน
ครับ
อ่าแล้วก็มาก่อนช่วงช่วงเข้าห้องอัดเนี่ยแหละเราไม่
ครับผม พักก่อนเพราะว่าตั้งใจจะ
อ่าใช่ครับ
สร้างเพลงนี้ขึ้นมา
ใช่
อืม
ให้แฟนได้ติดตามกันนะฮะสำหรับเพลงนี้นี่
ครับผม
อืม
คือเนื้อหาของมันไม่ผิดหรอกเธอนี่เป็นตัวแทนของใครอะไรยังไงที่อกหักอะไรยังไงบ้างพี่
ก็เป็นตัวแทนของคนที่โดนทิ้งเป็นฝ่ายโดนทิ้งคือ
อืม
ค่ะ
ด้วยไม่ว่าจะเหตุผลอะไรก็ได้อาจจะเป็นเพราะเราผิดเอง
ครับ อือหือ
เราไม่ได้ดูแลเขาเราไม่มีเวลาให้เขาหรือเราไม่รวยพอจะเลี้ยงเขาอะไรเงี้ย
อืม เออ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 
เออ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 มีใส่อารมณ์เล็กน้อยนะอยู่
นะ เออเออ
ก็เลย
นิดนึงนะ
เออนะฮะ
ก็เลย ก็เลยก็เลย โอเคครับไม่โทษเขา
ไม่โทษเขา
อ่า
คือยอมรับตัวเองแบบแมนๆว่าเอ้ยเออเราผิดเองเธอไม่
เออ เรามันไม่ดีเองแหละถ้า
เออ
ใช่ใช่ครับผม
เธอจะไปเธอก็ทำไม่ผิดหรอกอะไรอย่างนี้
ใช่ครับผมอ่าฮะ
เออเออเออเข้าใจเข้าใจได้
อืม พอแฟนๆที่ได้รู้จักกับ
ค่ะ
Seven Day Crazy มาตั้งนานแล้วคิดถึงซิงเกิลแล้วก็คิดถึงเพลงแนวนี้พอเรากลับมาทำแล้ว
ครับ ครับ
เราจะปล่อยมาได้สองสัปดาห์สำหรับมิวสิกวิดีโอนี่เป็นยังไงบ้างกระแสตอบรับพี่
อ่าฮะ ก็กระแสตอบรับค่อนข้างเป็นที่พอใจของพวกเราแล้วก็
อ่าฮะ
ค่ะ
อย่างเวลาเราทุกวันเนี้ยคือ
เออ
อืม
จะเข้าไปดูกันบ่อยมากคือเรา
อ่าฮะเช็คในโซเชียลอย่างงี้เนาะ
ใช่เราก็จะเข้ามาแชทกันในแช
ทุกชั่วโมงเลยพี่
เฮ้ยทุกชั่วโมงเลยเหรอ
ทกันในไลน์กลุ่ม แชทกันในไลน์กลุ่มตลอดแล้วเอ้ยมีคอมเมนต์มีคน
เออ
cover แล้วอะไรเงี้ยแล้วผมก็จะเข้าไปคอยอ่านคอมเมนต์ใน
เออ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 
YouTube ว่า
อ่าฮะ
อ่า
คนก็ชอบบอกว่าเออชอบที่ Seven Day Crazy ทำเพลงแนวนี้
คือคือหมายความว่าพี่โบ๊ทหมายความว่าเราก็เปิดรับที่มีการมีคอมเมนต์ใช่ไหม
ค่ะ เออ
ใช่ครับใช่ครับ
หมายความว่าเราก็เอามาแบบว่าปรับใช้ส่วนที่ดีก็มาปรับใช้กับเรา
ใช่ครับใช่ครับก็พยายามอ่านอยู่ตลอดว่าคน feedback เขาเป็นไงแต่ก็มีคนที่ที่ผมบอกว่าอ่ะเขาบอกเนี่ย
อืม ครับครับ
Seven Day Crazy ต้องแนวนี้สิ
อืม เออ
ชอบทำเพลงอย่างนี้คือฟังแล้วคิดถึงเอ่อแค่ได้รักเธอเลยอย่างเงี้
เออ
อ่า
ยคือมันก็ทำให้เรารู้สึกว่าโอเคอย่างที่เราทำขึ้นมามันน่าจะอ่าน่าจะตอบโจทย์ถูกหน่อยใช่ครับ
ฮะ เออ ใจชื้นแล้ว ประสบความสำเร็จแล้ว
เออตอนนี้
ผม
เนอะเพราะว่าทำให้แฟนเนี่ย
ก็ถือว่า ชอบชอบแล้วพี่พี่คนอื่นๆนะคะโอเคไหม
เออ พี่เบสพี่ไอซ์เป็นไงฮะ
กับเพลงนี้เออเป็นยังไงบ้าง
ไงฮะพี่พีท
อ่าอ่ามีไมค์ไหม
มีมีไมค์ไหมฮะมีไมค์เอาไมค์มา
อ่าให้เสียงพี่เขาหน่อย
เชิญเลยฮะ เชิญครับพี่เป็นไงบ้างฮะสำหรับซิงเกิลนี้เราเราคือตำแหน่งของเราคือ
ผมเล่นเบสครับเล่น
เล่นเบส
ค่าย
อืมเป็นไงบ้างพี่
คือดีใจพี่ก็เข้าไปอ่านคอมเมนต์
อืม
แล้วแบบ เขาโอเคเขาชอบกับเพลงเนี้ยครับ
อืมอืมอืม
มันมันความรู้สึกผมมันเหมือนไปอิงกับเพลงแรกครับอ่ากลับไป
อ่ากลับไปได้ย้อนความรู้สึกกลับไป
อ่า
อ่าฮะ
ใช่ครับ
เนาะ ย้อนเวลากลับไป
แล้วก็แล้วก็เอ่อต้องต้องบอกกันว่าคือซิงเกิลเนี้ยมันมีการเปลี่ยนแปลงเยอะ
อือหือ
ค่ะ
คือเราเปลี่ยนแปลงสมาชิกใหม่ด้วยคือมีใช่ครับ
สมาชิกใหม่ด้วยอ๋อครับ
อ๋อ
มีมีวิทย์มือกีตาร์กับนิก
อ๋อเพิ่มมา
มือกลอง เพราะว่ามือกลองคนเก่าเราเขาโดนรถชนผ่าตัดสมอง
อ๋อครับผม อ้าวเหรอฮะ
อ่าแต่ว่าตอนนี้เขาเขาหายหายดีแล้วเหมือนกัน
อ๋อ
แต่ว่าไม่ได้มาร่วมงานกัน
อ๋อก็คือยังไม่
อ๋อครับผม
ใช่ฮะแล้ว
พร้อม
ครับผม
ก็ใช่ครับผมแล้วช่วงที่ที่ช่วงที่เราก่อนทำซิงเกิลเนี้ย
อ่า
เออเออ
คือช่วงที่ซาซาไปคือมันมันมีอะไรหลาย ๆ อย่างเข้ามาก็เลยแบบเหมือนจะตอนแรกตอนนั้นคิดถึงขั้นที่ว่าจะหยุดเล่นกันแล้วอ่ะ
ครับผม เฮ้ย
เฮ้ย
คือคือแบบ
ไม่ได้สิ <laughs> ไม่ยอมนะอย่างนี้เลยนะ
ก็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 มีผมกับพี่โบ๊ทนะครับไม่ได้ก็เลย
เออ
เอ้ยเราทำกันต่อดีกว่าก็เลย
ใช่ฮะก็เลยไปหา
เออ
อ๋อ
สมาชิกใหม่สองคนนี้
อ๋อครับผมแต่ก็ยังคงได้แนวเพลงเดิมเพราะแฟนๆฟังแล้วก็ยังคงคิดถึง
อ๋อ ก็เลย เออ
ครับผม
ทำให้นึกย้อนกลับไปในซิงเกิลแจ้งเกิดก็ได้
อ่าฮะ
แล้วซิงเกิลนี้มีแบบว่ามีมา
นะ
featuring ด้วย
อ่าใช่ครับใช่ครับ
เห็นว่ามีผู้หญิงมา featuring
ใช่ครับผม
อ่า
ใครฮะ
เป็นคุณคุณเปิ้ลแซมมี่อ่ะฮะ
คุณเปิ้ลอ่านะ
คุณเปิ้ลแซมมี่มา
เหรอฮะ
ใช่
featuring ด้วยครับผม
นี่ค่ะแอบ
อ๋อ
อ่าฮะ
เข้าไปดูเอ็ม
ไป
วี เขามีรอยสักเหมือนกันด้วยนะนะใน เอ็ม วีเออ
<laughs> ใช่ครับ
<laughs> ไปไปไปทาบทามกันมาได้ยังไงไปเจอเจอรู้จักกันอยู่แล้วหรือเปล่าฮะ
ก็ คือเขาเขาเคยมาเป็นนางเอก เอ็ม วี ให้ซิงเกิลที่สี่ของพวกเราชื่อเพลงเหตุการณ์นี้
อืม
อ่
ครับผม
แล้วก็เราก็ตั้งแต่วันนั้นเราก็ได้รู้จักกันแล้วพอเสร็จ
า
อืม
ปุ๊บเขาก็เออมีโปรแกรมที่จะทำอยากจะทำอย่างนี้อยู่เหมือนกัน
ครับผม
ผมก็เลยเอ้ยเราก็อิสระแล้วเราไม่ได้มีสังกัดค่าย
เออเออเออ
อืม
อะไรเราก็เออลองทำด้วยกันไหมอะไรเงี้ยครับผมเพราะ
ชวนมา
เออ
ว่า เขาก็ชอบในแนวเพลงของ Seven Day Crazy ด้วยครับผมแล้วเขาก็เลย
จะไม่ได้ crazy อยู่แล้ว อืม
ผมก็เลยอ่ะลองฟัง demo ดูมีเพลงอะไรบ้างอย่างเงี้ยแล้วเขาก็ถูกใจเพลงนี้เหมือนกัน
ครับ อืม
ซึ่งเราก็คิดว่าจะปล่อยเพลงนี้อยู่แล้ว
ครับ
อ
เหมือนกันครับผมก็เลยื
ม
ลองมาร่วมงานกันฮะ
โอเค ถ้าอย่างนั้นแฟนๆที่ติดตามรายการอยู่นี่สนใจอยากจะดาวน์โหลด
ค่ะ
หรือว่าเข้าไปชมเพื่อแบบว่าว่าเอ่อเพิ่มยอดวิวกันอะไรอย่างเงี้ยติดตามกันอะไรอย่างเงี้ยมีช่องทางไหมฮะ
ช่องทางการติดต่ออ่าเข้าไปชม
มีครับมีครับก็เอ่อ เข้าไปใน YouTube เลยครับเข้า
ค่ะ
YouTube แล้วก็พิมพ์ชื่อเพลงไม่ผิดหรอกเธอนะฮะ
ครับผม
ค่ะ
ขึ้นมาแน่นอน
อ่าใช่ครับผมก็คือเข้าไปชมมิวสิกวิดีโอก่อน
อ่าฮะ
อ่า
ฟังให้จบเพลงก่อนแล้วค่อยอ่าคลิกลงมาดูข้างล่างจะมี Facebook แฟนเพลงพวกเราแล้วก็
ครับ อ่าฮะ อ่าฮะ
ค่ะ
Instagram แล้วก็ยังมีเบอร์ติดต่อ
ครับผม
เบอร์โทรศัพท์มีไลน์ครับผมสามารถแบบจะได้เข้ามาเผื่ออยากจะจ้างเราไป
อ่ะ จ้างได้
เล่นที่ไหนอะไรอย่างเงี้ยครับ
อ๋อได้
อัปเดตงานได้ว่าเดี๋ยว
ผม
Seven Day เนี่ยจะมีงานที่ไหนก็จะได้ตามกันไป
ใช่ครับใช่ครับ
เพราะว่าพี่ๆเขาเข้าไปเช็คทุกชั่วโมงเขาก็บอกแล้ว
นะฮะ ช่วง
ใช่ครับ
ช่วงปลายปีช่วงสำคัญนะแฟนๆก็จะมีโอกาสได้เห็นคอนเสิร์ตของพวกเขากันเยอะขึ้นเฉพาะนายจ้างคนไหนสนใจ
ค่ะ เออ
Seven Day Crazy เลยนะฮะรวมถึงช่องทางการดาวน์โหลดเพลง
อ่าฮะ
ค่ะ
ครับผม
เราก็ขึ้นไปให้บนหน้าจอแล้ว ดอกจันหนึ่งสองสามแปดสองศูนย์หก
อ่าฮะ
นะครับ
อ่าไหนๆ
ครับผม
Seven Day Crazy มารายการเราแล้ว เล่นตอนเปิดอย่างเดียวไม่ได
เออ มีเล่นตอนตอนปิดด้วย
้ ต้องปิดส่งท้ายให้ด้วยนะ
โอเค ถ้าอย่างนั้นตอนนี้เดี๋ยวเราขอบคุณ
โอเคครับ
Seven Day Crazy ก่อนนะครับ
ค่ะ
ครับขอบคุณ
ผมขอบคุณมากๆนะ
ขอบคุณมากค่ะ
มากครับ
ขอบคุณพี่ๆมากๆเลย
ฮะแล้วก็ ขอบคุณผู้ชมที่ตามชมรายการด้วยนะครับ
แค่ได้
ผมกลับมาเจอเจอกับรายการ APOP ได้วันจันทร์ถึงวันศุกร์เวลาบ่ายโมงถึงบ่ายสองนะครับ
ค่ะสำหรับวันนี้นะคะ เราทั้งหมด หก คนและทีมงาน Pop Culture ไม่ใช่ Pop Culture A-pop งงไปหมดลาไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะ
APOP นะฮะ สวัสดีครับ
ฉันเผชิญกับความจริงที่ไม่มีเธอวันนี้รู้ตัวดีว่าเราต่างกันสักเท่า ไร เธอนั้นเป็นดังนางฟ้าฉันมันคนธรรมดายิ่งไขว่คว้าเท่าไรตัวเธอยิ่งแสนไกล เปรียบเทียบกับเขามันคนละชั้นต่างกัน มากไป ทำดีแค่ไหนทำดีเท่าไร ก็ไม่มีวันแค่ได้รักเธอ ก็ดีแค่ไหน พยายามอีกสักเท่าไรนั้นเท่าไรก็คงไม่ได้เธอมาอยู่เคียงข้างกัน